ท่านโสสูตรยาฟื้นฟูที่ท่านกล่าวมาโปรดอนุญาตให้ข้าดูด้วยได้ไหมทท่านคือ เขาคือผู้อาวุโสเสี่ยวสวนแห่งนิกายหงเหมิงและเป็นอาจารย์ของโลกโลกต้องขอบคุณเขาโลกจึงสามารถปลุกพ่อให้ตื่นได้ จริงเหรอปรากฏว่าท่านคือคนที่ช่วยฮันเอ๋อและข้าขอบคุณมากข้าดีใจมากที่ฮันเอ๋อได้มีโอกาสที่ดีเช่นนี้ ท่านพ่อนี่ท่านติดตั้งสิ่งนี้ไว้ในห้องนอนตั้งแต่เมื่อไร ฮิฮิเดิมทีมันใส่ซ่อนเงินส่วนตัวพ่อนะ ท่านผู้มีพระคุณช่วยชีวิตข้าไว้ตราบใดที่มันเป็นสูตรยาจากตระกูลโซข้าเองก็ยินดีที่จะมอบให้ท่าน สูตรยานี้ท่านยังปรับปรุงไม่สำเร็จใช่ไหม ท่านผู้มีพระคุณช่างมีสายตาที่เฉียบแหลมตอนนั้นข้าเกือบจะประสบความสำเร็จในการปรับปรุงสูตรยานี้แล้วแต่ข้าก็ถูกซูหงหยวนสัตว์เดรัจฉานคนนั้นขัดขวาง ไม่เป็นไรสูตรยานี้ไม่เป็นปัญหาใหญ่แล้วแค่เพิ่มส่วนผสมหนึ่งอย่างคือเทียนห่วงเสาก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว เทียนห่วงเสา ใช่แล้วเทียนห่วงเสาข้าลืมมันไปได้อย่างไรกัน ข้อมูลภายใต้การสอนของโฮสศิษย์ประสบความสำเร็จในการเข้าใจสูตรยาปรับปรุงระดับสามยาฟื้นฟูขั้นสูงพรสวรรค์โดยกำเนิดจิตวิญญาณแห่งนักปรุงยาได้รับการพัฒนาเป็นระดับลึกลับได้รับรางวัลผลตอบแทนห้าสิบเท่าจิตวิญญาณแห่งนักปรุงยาของโฮสได้รับการพัฒนาเป็นระดับสวรรค์ ข้อมูลระดับสวรรค์อัตราความสำเร็จในการปรุงยาเพิ่มขึ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และอัตราปรับปรุงสูตรยาสำเร็จเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการปรับปรุงสูตรยาสำเร็จเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าแปลกใจเลยที่ในหัวของข้ามีความคิดที่จะปรุงสูตรยามากมายที่ข้าได้รับในอดีต มูหันตลอดมาลูกเป็นคนเดียวที่ดูแลตระกูลโสคงเหนื่อยมากสินะ ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ลูกควรทำแต่ข้าที่เป็นลูกก็ยังไม่คู่ควรก่อนหน้านี้เพื่อหาเงินมารักษาพ่อข้าได้จำนำร้านขายยาของตระกูลทั้งหมดตระกูลโสคงจะล่มสลายในไม่ช้า ข้ามีความคิดที่ดีๆอยู่ เราจะเอาร้านยาทั้งหมดกลับคืนมา จากนั้นก็เปิดรับศิษย์นักปรุงยามาเซ็นสัญญาตลอดชีวิตกับพวกเขาให้พวกเขาปรุงยาให้เราโดยมีข้อแม้ว่าจะไม่เปิดเผยสูตรยา ถ้าหากศิษย์นักปรุงยาลาออกกลางคันเราก็จะเซ็นสัญญากับพวกเขาว่าห้ามปรุงยาตามสูตรของเรานอกสถานที่มิฉะนั้น จะเจอเรื่องเลวร้ายเหรอ พวกเขาจะรู้ถึงความเก่งกาจของเราในไม่ช้า ไม่ต้องกังวลโมหันไปปรุงยาก่อนเถอะศิษย์พี่ของเจ้าแหละคะจะไปจัดการกับซูหงหยวนก่อน เจอกันใหม่นะศิษย์น้อง อาจารย์ของลูกเป็นคนดีหรือเปล่า ชะจะใช่ จะเจ้าเจ้าจะทำอะไร พยายามเข้าละเสี่ยวเจอถ้าเจ้าฝึกจิตวิญญาณพลังดาบไม่ได้วันนี้เราจะไม่จากไป อืม เก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งหมื่นสำเร็จแล้ว ทำได้ดีต่อไปก็แค่รวมกันให้เป็นหนึ่งเดียวสู้ๆข้าเชื่อในตัวเจ้า ข้าก็เชื่อเช่นกัน ว่าข้าทำได้ ท่านอาจารย์ข้าทำสำเร็จแล้ว ทำได้ดีมากเรียนรู้วิชาได้แล้วคู่ต่อสู้อย่างสำนักหลัวยนก็เอาอยู่ จะเจ้า พวกเจ้าคิดจะทำอะไรกันไม่อย่าเข้ามา ไม่งั้นเหรอเจ้าเคยคิดถึงวันนี้บ้างไหมตอนที่เจ้าลงมือฆ่าซูจือหยวนศิษย์รักลงมือเถอะได้ อ๋ออ๋อมีฆาตกรช่วยด้วย เฮ้อพลาดอีกแล้วเล็งแล้วโจมตีอย่าใจร้อนค่อยๆทำ พลาดอีกแล้ว ครึ่งชั่วยามต่อมา ข้อมูลระบบตรวจพบว่าศิษย์ของคุณได้เข้าใจวิชาดาบพันเลกระบวนท่าพันรวมเป็นหนึ่งได้รับรางวัลผลตอบแทนสิบเท่าโหดได้บรรลุกระบวนท่าพันรวมเป็นหนึ่งและได้รับดาบดาบอ่อนพเนจรระดับโลกขั้นสูงหนึ่งเล่ม ตอนนี้มีดาบอ่อนพเนจรสองเล่มแล้วบวกกับกระบวนท่าพันกลายเป็นหนึ่ง หากต้องต่อสู้แบบแบ่งสมาธิคงไม่มีปัญหาอะไรแล้ว นี่มันง่ายกว่าฝึกฝนด้วยตัวเองเลยไม่ใช่เหรอ ไปดูทางฝั่งมู่ฮั่นกันเถอะว่านางต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่า อาจารย์รอข้าด้วย คฤหาสน์ของเจ้าเมืองหลัวยนณห้องโถงใหญ่ ท่านเจ้าเมืองเจ้าเมืองน้อยเขาถูกใครบางคนฆ่า ไอ้สารแล้ว ข้าจ้างพวกแกมากินข้าวเปล่าๆหรือไงเจ้าเมืองหลัวยนพ่อของวังหลงวังเบินเฉิง เจ้าเมืองน้อยไม่อยู่แล้วถ้าไม่นำหัวของฆาตกรมารับโทษพวกแกก็อย่าคิดจะมีชีวิตอยู่ ท่านเจ้าเมืองใส่ผู้ที่สังหารเจ้าเมืองน้อยชื่อเสี่ยวสวนและเขาเป็นผู้อาวุโสของนิกายหงเมืองนิรนามที่อยู่ในระดับหลอมวิญญาณก็ถูกเขาปราบเพียงไม่กี่กระบวนท่า เพราะพวกเราหมดหนทางแล้วจริงๆไอ้พวกขยะแก่นแท้ทองคำขั้นที่เจ็ด อ๋อท่านเจ้าเมืองโปรดไว้ชีวิตด้วย ข้าได้ทดสอบฝีมือของนิรนามด้วยตัวเองแล้ว คนที่ชื่อเสี่ยวสวนสามารถเอาชนะนิรนามได้จริงๆเพียงไม่กี่กระบวนท่าความแข็งแกร่งของคนคนนั้นไม่ใช่สิ่งที่ข้าสามารถสู้ได้อย่างแน่นอน ออกไปซะ ดูท่าแล้วหากต้องการแก้แค้นให้กับลูกชายก็ต้องขอความช่วยเหลือจากสำนักหลัวหยุนเท่านั้น ข้าจะไปสำนักหลัวหยุนพวกเจ้าส่งจดหมายเชิญตระกูลใหญ่ทุกคนมางานเลี้ยงคืนนี้รวมถึงตระกูลซูด้วยขอรับ ข้อหาที่ฆ่าลูกชายของข้าเสี่ยวสวนข้าจะทำลายเจ้าให้แหลกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ตระกูลซู ขอเชิญตระกูลซูมาร่วมงานเลี้ยงที่ตระกูลหวังในคืนนี้เพื่อแสดงความยินดีกับตระกูลซูที่กอบกู้ความสงบเรียบร้อยกลับคืนมา งานเลี้ยงครั้งนี้ดูยังไงก็ไม่มีเจตนาดีสัก เราออกเมืองตอนนี้ตรงไปสำนักหลัวหยนเมื่อเราออกจากเมืองหลัวหยุนแล้วข้าจะดูว่าไอ้หวังเหวินเซิงนั้นยังมีเล่ห์เหลี่ยมอะไรเอง ไหมเขาให้เกียรติเชิญมาจะให้ปฏิเสธได้อย่างไรข้าจะไปงานเลี้ยงนี้ เอ๋ท่านอาจารย์ ข้าได้ยินข่าวมาว่างานนี้ลินหยุนเซิงจะมาด้วยศิษย์รักเอ๋ยเจ้าไม่อยากล้างแค้นเหรอ หลินหยวนเซิงงั้นเหรอ ไอ้คนโง่เง่าคนนั้นไอ้คนทรยศอยู่ที่นี่ด้วยงั้นเหรอศิษย์พี่ ได้ยินมาว่าตอนนี้เขาอาศัยบารมีของสำนักหลัวหยุนแล้วเทียบไม่ได้กับเมื่อก่อนเลย ถ้าเป็นช่วงเวลาอื่นอยากจะเข้าถึงเขาคงไม่ใช่เรื่องง่าย เป็นไงบ้างศิษย์รัก ตอนนี้อยากจะไปกับอาจารย์ไหมไปป่วนงานเลี้ยงครั้งนี้กันศิษย์รับคำสั่งอาจารย์ รู้สึกเหมือนจะมีคนในงานเลี้ยงต้องเจอเรื่องเดือดร้อนแน่ๆ เอาละเรื่องของร้านขายยาเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ได้ซื้อร้านขายยาคืนทั้งสิบเจ็ดแห่งที่ตระกูลซูเสียไปก่อนหน้านี้แล้ว และกำลังเปิดรับสมัครศิษย์ปรุงยาฝึกหัดบ่ายนี้จะนำยาฟื้นฟูจิตวิญญาณไปวางขายทดลอง ขายได้ทั้งหมดห้าสิบขวดรายได้ ห้าพัน หินวิญญาณระดับต่ำ ห้าสิบขวดอย่างน้อยไปหน่อยได้พิจารณาถึงสาเหตุแล้วหรือยังก็มีบาง ยาฟื้นฟูจิตวิญญาณมีฤทธิ์หลักในการทำให้จิตใจสงบ รวมถึงจิตวิญญาณปรับสมดุลของพลังภายใน ดังนั้นจึงมีขอบเขตการใช้งานที่แคบ ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นวันแรกที่มีการทดลองขายอีกด้วย เอาล่ะ เจ้าลองไปศึกษาสูตรยาขั้นสามที่ปรับปรุงใหม่นี้ดูเถอะ แล้วเอาผลทดสอบมาบอกข้าอีกที ทั้งหมดเป็นของข้าเหลือ ว้าว นี่มันยาลูกกลอนทองคำที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ประสิทธิภาพในการรักษาอย่างน้อยเป็นสิบเท่าของแบบดั้งเดิม เพียงพอสำหรับความต้องการของการดำรงชีวิตประจำวันของผู้ฝึกตน ข้าคิดว่าจะต้องขายได้ดีอย่างแน่นอน ข้ารักเงิน เงินก็รักข้า เงินทองไหลมาเทมา มาอย่างท่วมท้น มาตลอดเวลา ฮิฮิฮิชีวิตที่มีความสุขกับการนอนกินเงินอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้ว คฤหาสน์เจ้าเมือง
โอ้ สหายสู แขกผู้มีเกียรติ ได้ยินว่าสหายสูนั้นป่วยมาพักหนึ่งแล้ว ข้าเป็นห่วงมากเลย ไม่คิดว่าหลังจากหายป่วยแล้ว ธุรกิจร้านขายยาของตระกูลสูจะยิ่งดีขึ้นไปอีก ช่างโชคดีจริงๆ
ฮ่าฮ่าฮ่าขอบคุณท่านเจ้าเมืองที่ให้ความห่วงใย
ท่านผู้นี้น่าจะเป็นบุคคลลึกลับที่ช่วยตระกูลสูฟื้นตัวและเติบโตขึ้นมาดังที่ได้ยินมา คุณชายเซียวผู้รับสู่มู่หานเป็นศิษย์และช่วยเธอทะลุผ่านขั้นที่สามของการเป็นนักปรุงยาใช่หรือไม่
ฮ่าฮ่าท่านเจ้าเมืองหวังยกย่องเกินไปแล้ว
เสี่ยวซวนงั้นเหรอ นี่คือตัวเอกที่ท่านเจ้าเมืองหวังต้องการให้ความบันเทิงในงานเลี้ยงวันนี้หรือ ท่านเจ้าเมืองหวังได้เชิญปรมาจารย์ระดับแก่นแท้ทองคำสามสิบคนจากสำนักลั่วหยุนมาสวยในครั้งนี้ ตอนนี้ทุกคนนั้นต่างก็สวมใส่ชุดแต่งกายสำหรับแขกแล้ว และกำลังรออยู่ที่ห้องจัดเลี้ยง เพียงแค่รอคำสั่งจากท่านเจ้าเมืองหวังก็พร้อมที่จะลงมือฆ่าเขา หือ เด็กผู้หญิงคนนี้ สร้างหน้าตาคล้ายเหมือนกับคุณหนูใหญ่สมัยก่อนจริงๆ จะเป็นไปได้ยังไง ไม่มีทางหรอก ก็ในเมื่อตอนนั้นข้าเป็นคนผลักหลินโกและก็หลินจื้อ สาวน้อยคนนั้นล่วงลงหน้าผาเอง ไปกันเถอะผู้เฒ่าสูและคุณชายเซียว ทุกคนกำลังรอเปิดโต๊ะอาหารอยู่ ตกลง ข้าได้ยินมาว่าคุณชายเซียวนั้นอายุยังน้อย แต่ก็เป็นปรมาจารย์ระดับแก่นแท้ทองคำขั้นที่ห้าแล้ว และก็ยังปั้นศิษย์ที่ยอดเยี่ยมออกมาถึงสองคนด้วย อนาคตช่างกว้างไกลจริงๆ ใช่แล้วใช่แล้ว การที่ตระกูลสูได้อาจารย์ที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ถือว่าเป็นโชคดีของตระกูลสูจริงๆ คุณชายเซียวเป็นคนที่มีความสามารถอย่างแท้จริง
ฮ่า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 เจ้าเมืองหวังสมเกินไปแล้วสมเกินไปแล้วจริงๆ ที่จริงแล้วทุกคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับพลังของข้า ข้าเป็นเพียงขั้นที่สามของระดับแก่นแท้ทองคำเท่านั้น เหตุผลที่ดูเหมือนมีพลังขั้นที่ห้าของระดับแก่นแท้ทองคำนั้นล้วนเป็นเพราะท่านอาจารย์ โชคดีที่มีดาบเล่มนี้ นี่คือสิ่งที่ข้าได้มาโดยบังเอิญมันทรงพลังมาก ถ้าไม่ใช่เพราะดาบเล่มนี้ด้วยกำลังของข้า ข้าจะกล้าลงภูเขาได้ยังไง ฮ่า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 
อาจารย์ อย่าเปิดเผยความมั่งคั่งของท่านสิ ท่านกำลังทำอะไรอยู่ นี่ไม่เป็นการถือตัวเกินไปหน่อยหรือ ไปเรียกให้เข้ามาสิ ข้าคิดว่าจะต้องใช้ความพยายามสักหน่อยในการทดสอบดูเบื้องหลังของคนผู้นี้ แต่ผลที่ออกมาก็คือเขาสารภาพเองสั่งโง่เง่าจริงๆ ข้าชื่นชมคุณทรายเสียวมาเป็นเวลานานแล้ว วันนี้ข้าจึงเตรียมของขวัญเป็นพิเศษหวังว่าจะมีโอกาสได้รู้จักคุณทรายเสียว
ว้าว หินวิญญาณ หินวิญญาณมากมาย
ฮะ ท่านอาจารย์
โว้โห ครั้งนี้ข้าจะลงจากเขาเพื่อซื้อของให้นิกาย แต่เพราะความโลภของข้าเลยทำให้หินวิญญาณหลายสิบล้านก้อนของนิกายถูกใช้ไปในทันที ข้ากำลังกังวลว่าข้าจะอธิบายยังไงเมื่อกลับไปนิกาย ครั้งนี้ต้องขอบคุณเจ้าเมืองหวังแล้ว
อ๋อ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ช่วยเหลือคุณทรายเซียว ข้าคิดว่าเขาคงจะเป็นลูกหลานของตระกูลใหญ่ที่ลึกลับ มีเงินมากมายเหลือเฟือ แต่กลับกลายเป็นแค่สุนัขวิ่งงานให้กับนิกายเท่านั้น ข้าได้ยินมาว่าคุณทรายเซียวนั้นสอนศิษย์ได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่เช่นนั้นให้ศิษย์ของท่านมาประลองกับศิษย์ของข้าสักหน่อยดีไหม เพื่อเป็นการสร้างความบันเทิงให้กับทุกคน เช่นนั้นก็เอาหินวิญญาณเหล่านี้มาเดิมพัน ว่ายังไงล่ะ
ไม่มีปัญหา เสี่ยวเจ๋อเลยเลยข้า
คุณสายเซียวซึ่งเป็นคนที่ตรงไปตรงมาจริงๆ งั้นเรามาเดิมพันกันอีกหน่อยดีไหม ถ้าหากว่าคุณสายเสี่ยวชนะข้าก็จะเพิ่มเดิมพันอีกหนึ่งล้านหินวิญญาณคุณภาพต่ำเป็นยังไง
งานข้าก็ต้องเพิ่มเดิมพันด้วยเหรอ แต่ข้าไม่มีหินวิญญาณแล้วเด้เส้นนั้นข้าจะเอาดาบเล่มนี้มาเดิมพันแทนเป็นอย่างไร
ไม่มีปัญหา ในเมื่อเป็นการเดิมพันจะไม่มีใครแตะต้องได้จนกว่าผลการแข่งขันจะออกมา
ไม่เป็นไร ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้วนะ เสี่ยวเจ๋อ อย่าทำให้ข้าอับอายล่ะ เสียดเพระวังตัวด้วย ไม่ต้องกังวล
เสี่ยวเฮย เจ้าไปก่อน ขอรับท่านเจ้าเมือง เอาละ พร้อมแล้วก็ เริ่มได้เลย ฮะดะได้ยังไง เฮ้อข้าต้องขอโทษด้วยท่านเจ้าเมือง
ฮ่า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 ลูกศิษย์ของข้ายังไม่ได้ขยับเลยนะขยะขยะ
นี่นี่มันหยาบคายจริงๆซึ่งไม่มีมารยาทจริงๆน้อยเป็นแค่ขี้เมาแท้ๆไอ้เจ้าเด็กหัวโขนสั่งกล้านักหยิ่งยโสปล่อยให้เจ้าได้อวดดีไปก่อนเถอะ เดี๋ยวจะได้เห็นดีกัน ไม่เป็นไรมันเป็นแค่การแข่งขันย่อมมีแพ้มีชนะอยู่แล้วจะมาเสียใจเรื่องพวกนี้ทำไมผู้ติดตามรายงานว่าอาจารย์กับลูกศิษย์คู่นี้ฝีมือเก่งกาจนักแต่วันนี้เห็นแล้วก็ธรรมดาเท่านั้นเอง
ท่านเจ้าเมืองหวังสร้างเป็นคนดีจริงๆเจริญรุ่งเรืองแล้วเจริญรุ่งเรืองแล้วเงินข้าจะเดิมพันดาบพร้อมข้าวของทั้งหมดของข้าเลยก็แล้วกัน
นี่สิสิ่งที่ข้าต้องการ คนต่อไปหวนอินค่ะ ล่วงเกินแล้ว เมื่อพูดถึงฝีมือการควบคุมดาบแล้วหลานสาวตัวน้อยของข้านั้นศึกษาที่สำนักหยุนสงคงจะไม่แพ้ให้กับศิษย์ของไอ้โง่นั่นหรอก หือเอ๋ หานับพันรวมเป็นหนึ่งหรอ ข้าข้าข้ายอมแพ้ อายุยังน้อยแต่กลับถึงขั้นนับพันรวมเป็นหนึ่งแล้วข้ายินดียอมรับความพ่ายแพ้ ขอบคุณที่ออมมืออีกแล้วคู่ศิษย์อาจารย์คู่นี้ชนะอีกแล้วแต่ดูเหมือนว่าเธอคงจะใกล้ถึงขีดจำกัดแล้วกะมัง
ไหลประโยชน์ไหลประโยชน์วันนี้ต่อให้เทพเจ้าลงมาเกิดก็ยังไหลประโยชน์ฮ่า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 สนุกมากขออีกรอบขออีกรอบ
เด็กคนนั้นสร้างว่าดีจริงๆในวัยขนาดนี้สามารถฝึกฝนจนบรรลุถึงขั้นรวมเป็นหนึ่งได้เรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะเลยทีเดียวดูเหมือนว่าเด็กคนนี้จะได้ลูกศิษย์ที่ดี แต่มันก็เท่านั้นแหละ
เหือนี่ไม่ใช่ฝ่ามือของสำนักหลัวหยุนหรอกเหรอ
ขอโทษท่านอาจารย์ศิษย์แพ้แล้ว
ไม่เป็นไร ในที่สุดข้าก็ดึงไพ่ใบสุดท้ายของไอ้แก่นั่นออกมาได้จะศิษย์พี่
เจ้าแพ้แล้วผู้อาวุโสสำนักลั่วหยุนหลิวเหลียง
นะนั่นมันทรัพย์สินทั้งหมดที่ข้ามีเลยนะไม่ได้เจ้าห้ามไปเจ้าเอาทรัพย์สินทั้งหมดของข้าไปหมดแล้วข้าจะอธิบายให้นิกายฟังเมื่อข้ากลับไปได้อย่างไร เจ้ามาแข่งกับข้าอีกรอบซะ
แข่งอีกรอบงั้นเหรอ แน่นอนว่าไม่มีปัญหา แต่ว่า คุณทรายเซียวเพิ่งจะเสียสมบัติทั้งหมดไป ตอนนี้จะใช้อะไรเป็นเดิมพันหรือ
ชีวิตของข้า
หา เจ้านี่มันบ้าไปแล้ว เขาไม่อยากจะมีชีวิตแล้วหรือยังไง นี่คือสิ่งที่คุณทรายเซียวพูดเองนะ อย่ารอให้สางเมาแล้วเบี้ยวหนีข้าลา ข้าก็อยากจะรู้นักว่าเมื่อใดที่ไม่มีดาบเล่มนั้นแล้ว แกจะก่อเรื่องอะไรได้อีก
ไม่ต้องห่วง อย่าพูดถึงเรื่องเบี้ยวเลย แต่ถ้าข้าชนะเจ้าไม่เพียงชดเชยค่าสำหรับทรัพย์สินทั้งหมดของข้าเท่านั้น
หา นี้พันรวมเป็นหนึ่งเหรอ
เจ้ายังต้องชดเชยข้าด้วยชีวิต
ทะทำไมพันรวมเป็นหนึ่งของเขาถึงได้มีพลังวิเศษขนาดนี้ บะบ้าเอ๋ย ดาบเล่มนี้ได้รับมอบมาจากท่านเจ้าสำนัก และถูกใช้เพื่อปกป้องจากการโจมตีเต็มกำลังของปรมาจารย์ระดับหลอมวิญญาณ เขาเกือบที่จะสังหารข้าด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวได้ยังไง คนผู้นี้คือใครกัน เขาเป็นใครกันแน่ หาสสิทธิ์น้อง สิทธิ์น้องเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง สิทธิ์น้อง
ดูเหมือนว่าเจ้าเมืองหวังก็เป็นศิษย์ของสำนักหลัวหยวน สามารถเรียนรู้วิชาของสำนักหลัวหยุนได้ คงจะมีตำแหน่งสูงไม่น้อย วันนี้ข้าแก่ไปข้าก็ไม่จำเป็นต้องรู้ผิดแล้ว